โอ้ ตัวใหญ่
หืม
ขี้ใต้
เออ อุ้ย นี่ตัวใหญ่เฮ้ย
ถ้าขี้ใต้จะเป็นตัวใหญ่ครับ
นี่ อ๋อ สวัสดีครับผม เช้านี้ก็ไปเก็บกับดักกัน นี่ก็แวะซื้อเครื่องดื่ม ตื่นสายครับวันนี้ วันนี้เมื่อคืนหนักไปหน่อยครับ ก็ดักหนูเลาะถนนเหมือนเดิมครับ ไปดูกันนะครับผม บรรยากาศยามเช้านะครับ หนาวครับผม ลมแรง ไปดูกัน นี่ก็มาแถวบ้านนะครับผม หางเขื่อนครับผม โอ้ แดดแรงว่ะ วันนี้มีผู้ช่วยมาด้วยครับ ปล่อยคลิปเต็มครับผม ปล่อยคลิปยาวครับ นี่นะครับบรรยากาศหางเขื่อนป่าสักเช้าๆ นะครับผม นี่ หมายของเราอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็เมื่อคืนไม่ได้มายามครับผม ติดเมา ก็เดี๋ยวมาดูตอนเช้า กับยังอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ สายโด่งป่านนี้แล้ว เดี๋ยว 7 โมงแล้ว 7 โมงกว่าแล้ว ก็เก็บกุญแจไปด้วย มันอยู่ข้างถนน เดี๋ยวเราไปดูกับดักกันนะครับ วันนี้ก็มากับน้องโจนะครับผม โจป่าแตกนะครับ อ้าว ถุงไม่ได้เอามา ไม่ได้ถุงย่ามมา
แบกกลับ แบกกลับ
ก็ดักไว้ 10 กว่าหลังนะครับ เป็นหมายบ่อน้ำแห้งนะครับผม เป็นหมายที่มีร่องรอยแบบ แต่มันแห้งแล้งนะครับผม มีร่องรอย มีหนูแหละ แต่ยังไม่เคยมีใครดักนะครับ หมายใหม่ ก็ไปดูหลังแรกกันครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ไปดูก่อนว่ากับยังอยู่ไหม เดี๋ยวหายหมดแล้วมั้ง ครับผมครับ อยู่เป็นบ่อหลังโรงขายเหล็กนะครับผม ข้างหน้านั่นเป็นโรงขายเหล็ก ก็ไปดู หลังนี้ดักไว้ปากรูเนี่ย ดักไว้ตรงขุยมันอะ เออ น่ะ ขุยมัน เดี๋ยวลุ้นหลังที่หนึ่งครับ
กลับหายครับผมเห็นแต่เชือก
เอา กูนึกว่ากลับหายไปคนขโมยอีกเย็ดเข้ <laughs> มีตัวไหมเฮ้ยตัวใหญ่ด้วยนะ
แต้มแรกหลังแรกแต้มแรก
แต้มแรก แต้มแรกครับโอ้โห
ขี้ใต้จังเกิลบอมครับผม
นี่ครับขี้ใต้ โหกลับแม่งแข็งชุดเนี่ย เมื่อวานพี่เอาไปโพสในกลุ่มล่าหนูอยู่ว่ากลับชุดนี้มันแข็ง
ดึงธงออกด้วยเดี๋ยวลง
น้องบอกกลับหายสำลักกาแฟเลยผม นึกว่าพวกขโมย นี่นะครับผมให้ดูร่องรอย คุยนะครับผม ร่องรอยคุยเขี่ยของหนูนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าหมายนี้มันลอดสายตาคนมาได้ไงอะไรนะ
เรียบร้อยอีกแล้วสอง หนูท้องขาว
<coughs> หนูท้องขาว
คือ ข้าวโพดกินงอมแงม
อ้าวอันนี้เป็นข้าวโพด สลับกันมั้งพี่จะสลับ หลังสองหลังเนี่ยทางเล็กก็ข้าวโพดเก็บข้าวโพดไปด้วย
ข้าวโพดครับข้าวโพดก็จะเป็นหนูท้องขาวครับ
เก็บข้าวโพดไปด้วย
ถ้ามีเม็ดครับหนูท้องขาวชิงกินก่อน
ไม่ต้องออกเอากลับมานี่เลยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเราไม่ได้เอาถุงมาใส่
เดี๋ยวเอาที่มันติดหัวมัน
อ๋อ
จะได้ถือง่ายๆทางไหนก่อนวะ
นู่นแหละไปทางนู้นแหละ โน่นครับร่องรอยการคุยเคลียร์นะครับผมก็ บอกเลยว่าหนูมันรวมอยู่ในนี้นะครับหนูรวม ลอดสายตาคนหาปลาไปแล้วนะครับหมายนี้
ตัวมันไปไหนวะเนี่ย
นี่แหละผู้ขี้ใหญ่ย้ายแล้วข้ามฝั่งหมดแล้วตอนเนี้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เรา
น้ำมันลงแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเย็นนี้เราลองข้ามไปดูเลาะเขื่อนดีกว่า ตอนนี้น้ำฝั่งนู้นมันลงแล้วหนูข้ามไปแล้วนะ ดักไว้10 กว่าหลังนะครับ
อ้าวเรียบร้อยอีกแล้วหนูท้องขาว
ฮะ เอา3 หลัง3 แต้มเลยไง โอ้ยหนูท้องขาวขาวโบ๊ะเลยพี่น้องเอ้ย
ข้าวโพดครับข้าวโพดก็จะเป็นหนูท้องขาว
ดูความขาวนวลของมัน โอ้
มันอยู่ตามต้นไม้เนี่ยดักข้างป่ามันก็ลงจากต้นไม้อยู่ท้องขาว
กัน เดี๋ยวต้นมะขามเทศ
เอ้าเสียงกับล่างไงวะ
มันอะไรตัวนี้ ผีหลอกมั้ง
ตรงนู้นได้ดูไหมเนี่ย
ไหน
ได้เดินไปดูมั้ง
ไปดูเมื่อวานมันไม่มีทาง
ไปที่ไหนวะ
เฮ้ยนู่นใต้ต้นมะขามเทศนู่นอันนึง ทางหนูใหญ่ตรงนั้นนะ รอยหนูแผงใหญ่ถ้าติดว่าตัวใหญ่เลยแหละ ก็หมายแห้งแล้งครับ สามหลังสามแต้มโอ้หมานนะวันนี้ผมว่าจะหมาน จะได้
เชือกตึงอีกแล้วอ่ะ
ฮะ
เชือกตึง
เอ้า มันเป็นทางหนูใหญ่นะ
โอ้พุกน้อย
<coughs>
พุกน้อย
โอ้โหลูกมันเนี่ยดูทางดิ ผมพูดไปก็จะอ้วกไปครับ <laughs> กินกาแฟเมื่อคืนเมาหนักไปหน่อยครับผม
พุกน้อยครับขี้ใต้
เป็นขี้ใต้ครับผม เราก็ไม่ได้เอาอะไรมาใส่เก็บขี้ใต้แต่ก็หล่นหาย
อ่ะ สี่แต้มสี่หลังสี่แต้ม
เจ็บมือดิเองถืออย่างนั้นนะ เองถืออย่างนี้ก็เจ็บมือเลย ถุงยางก็ไม่เอามา
เนี่ยรอยทางเลย
ทางหนูใหญ่เลยแหละ
เนี่ย
ก็ที่เราดักเมื่อกี้แหละพี่ดักข้างบนแหละทางล่างมันเป็นทางหนูใหญ่ทางหนูแผง แต่แม่มันต้องใส่พวกออกมาเขย่าต่อกินไปแล้วมั้ง
อ้าวรอยลั่นไม่อยู่
ฮะ โอ้โหจับกระเด็นเลย
มีขนปะ
ไม่มี
พวกนี้ส่วนมากเข้าข้างหลัง
เพราะข้างหลังมันเปิดครับอย่างเงี้ยข้างหลังเปิดกว้าง โอ้ดูทางเนี่ยครับถึงจะให้ดูทางนี่ครับ มันเป็นทางหนูใหญ่ครับผม
ดักเบืองพื้นที่ที่ไหน
ถ้าเอากลับมาแค่10 กว่าหลังก็ต้องดักอย่างนี้เลย ยังบอกอยู่มาเย็นนี้เมื่อวานตอนเย็นเอากลับมาเยอะๆก็ดีแล้ว มาก็ฮะ
เรียบร้อยอีกแล้วครับ
ฮะ
อะไรวะ
ติดอีกแล้ว เฮ้ย
หนูมึงรวมอยู่นี่เลย โอ้ใหญ่ด้วย
แต่มันบ่อหน่อยเดียว อ้าวนี่ตัวดีด้วย ตัวอ้วนเลย นู้นทางริมนู้นไม่ได้เดินไปดูมันใกล้ห้องพักเขานะ มันใกล้ห้องพักคนงานเขา ไม่แน่เดี๋ยวเย็นนี้มาดักแม่งเลยจ้ะ <laughs> หนูติดดีใช้กระโพดแม่งให้หมดเลยท้องขาวเยอะ
กินไม่ละ
หลังนี้แห้วครับ หลังนี้ไม่ลั่นครับผม นี่ดูรอย มันจะไม่มีหนูยังไงเนี่ย ดูรอยมันอดจนกินต้นหญ้าแล้วครับ นี่รอยมันกัด ดูรอยต้นพงเลย ดูยอดต้นพงรอยมันกัด
หมดแล้วไง
กัดยับเลยครับ มันจะหมดตัวเลยเรื่องกัน นี่ครับ ดูหนูมันรวมอยู่นี่ครับผมดูรอยมันกัด จะสังเกตดูป่านะครับป่าที่มีหนูอะเรามองไอ้ใบพวกนี้ครับที่มันตั้งยอดแต่มันเป็นสภาพเนี้ย นะครับข้างล่างหนูกัด
เรียบร้อยครับ
ฮะ ใหญ่ไหม
อ้าว
ของขาว
รอยทั้งขาวทั้งนั้นนะมั้ง
ที่หลังนี้ติดไหมเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ติด
โอ้ยหลังเนี้ยโคตรลุ้นเลยเนี่ยหลังเนี้ย <laughs>
ข้าวโพดท้องขาวทั้งนั้นเลยวะ
โอ้ ว่าหนูท้องขาวทั้งนั้นเลยเนี่ยรวมอยู่เนี่ย เอาหลายตัวก็เต็มกระทะเหมือนกัน โอ้ เป็นพวงแล้วพี่น้อง
จำไว้ครับข้าวโพดมีเม็ดอะถ้าจะเอาหนูท้องขาวอะ
ผมถึงไม่ค่อยใช้ข้าวโพดมีเม็ดครับท้องขาวมันกินอย่างนี้แหละ แต่ช่วงนี้หนูหายากเอาหมดแล้วครับ เนี่ยหลังนึงมั้ง
คิดว่า
ไม่รู้เลยไม่เห็น
เรียบร้อยอีกแล้ว ท้องขาวอีกแล้ว ข้าวโพด
เฮ้ยทองขาวพี่น้องเอ้ย นี่ เอ้าทองขาวตัวสวยเว้ยกระโปรงเบลอเลยนี่ เอาเก็บนับแต้ม ไข่ไอ้กิ๊กไง ไม่ใช่ไม่ใช่ไข่กิ๊กมันต้องจอดดิ พวกจะสงสัยแล้วมันมีหนูหรือตรงนี้เนาะ ขี่ผ่านทุกวันกูทำไมไม่มองอะไรเงี้ยนะโจ๋ <laughs> เหมือนหมายที่แล้วอะ
เอาเรียบร้อยอีกแล้วครับผม
มันพลาดกี่หลังเนี่ย
ท้องขาวอีกแล้ว โอ้เมื่อคืนหน้ามายามว่ะ
เมาอ่ะ ท้องขาวอีกแล้ว
ข้าวโพด ทีหลังไม่เอาแล้วว่ะข้าวโพดอะ
<laughs>
อ้าวเชือกตึงอีกแล้วครับ
ลุ้นครับลุ้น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 
โอ้ตัวใหญ่ กีตาร์
อุ้ยนี่ตัวใหญ่เฮ้ย
ถ้ากีตาร์จะเป็นตัวใหญ่ครับ
นี่ครับ เหมือนมันคัดกันมาเลยเนาะ อันนี้ <laughs> เหมือนมันคัดกันมาเลยว่าขี้ใต้กูต้องของกูนะอย่างเงี้ย ท้องขาวต้องของกูนะอย่างเงี้ย ลากไปดอกหญ้าติดหนูเต็มหมดละ
อีคืนนี้ตาคนนี้มาดักนี่แน่เลย
มาซ้ำแน่ อย่างงี้มั้งโจ ทางชายเกาะเนี่ยเหลืออยู่1 2 3หลังหมดแล้วแหละเมื่อวานเอากลับมาแค่10กว่าหลัง อย่างนี้นี่พี่จะบอกเนี่ยทางมุมเนี่ย คือเนี่ยมาซ้ำได้มุมนี้มุมนู้นใต้ต้นมะม่วงอ่ะ เราเอามาสัก10หลังดักได้ ข้าวโพดให้หมดเลยวันนี้
วันนี้ไม่ดักกันวะ
โอกลับมันมีน้อย <laughs> เมื่อวานเนี่ย เอาข้าวโพดให้หมดเลยท้องขาวเยอะ ใช้ข้าวโพดให้หมด
อ่ะเรียบร้อยอีกแล้วครับ
ฮะ โอ้ <laughs> โอ้ยหมานี้หมานเว้ย ผมก็ไม่กล้าพูดเสียงดังครับมันอยู่หลังบ้านพักเขา
ท้องขาวอีก
ท้องขาวอีกแล้วพี่น้อง
ข้าวโพดเลย
<laughs> อะไรกัดหางมันวะนะขาด้วยเฮ้ย เฮ้ยหนูใหญ่ว่ะ
รอยโดนกิน
เฮ้ย หนูใหญ่ว่ะอย่างเงี้ย กินมาแต่เช้าเนี่ยเลือดยังสดอยู่เลยนะ
หนู
กินมาเช้าเลยจำไว้จำหลังนี้ไว้ จำหลังนี้ไว้เดี๋ยวมาดักเดี๋ยวซ้ำ ร้อยหนูกินน่ะ เหลืออีก1 2 3หลัง4หลัง ดูรอยมันกัดต้นอันนี้ตายเห็นไหมมายาลาบเนี่ย มันอดไม่อดกินยันต้นมายาลาบครับ
ไม่ลั่นไม่ลั่น
<laughs> ปากรูเนี่ยโจ เนี่ยรูเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย ปากรู หน้าติดที่ผายหลังเนี่ย นู่นนะโอ้ยยอดต้นปงเหี่ยวเหี่ยวอยู่นู้นนะมุมนู้นนะ นู่นนะเห็นไหมนั่นนะ มีตัวแน่นอนละเดี๋ยวเย็นนี้ไปดัก เมื่อวานพี่มา5:30แล้ว
ดูมันทำ ดูมันทำกลับ ดักอะไรอย่างนี้เนี่ย
เดี๋ยว ลั่นไหม
ไม่ลั่น
เอ้า
ลอยลักเหยื่อไปกิน
เฮ้ย
โอ้โหเข้าข้างใต้ครับผมอย่างนี้
อ๋อมันมุดตรงไหนมันแหงนเกิน มันมุด <laughs> ไม่ลั่นด้วย เดี๋ยวมึงเจอกูคืนเนี้ยกูมาซ้ำแน่ถ้าอย่างเงี้ย ถ้าหมายอย่างงี้ผมมาซ้ำแน่นอนครับคืนเนี้ยยังไงก็ต้องซ้ำ เดี๋ยวมีบ่อน้ำแห้ง EP 2ครับ มีแน่นอนเดี๋ยวอยู่ตรงนู้นมั้ง
หมดยัง
กับ4 นิ้วหลังหรือ2 หลังอ่ะ มีป่าวะ
ตรงนู้นเหรอไม่ร้อยหน้าดักใช่
เออนั่นน่ะ น่าตรงมุมนู้นอ่ะเหี่ยวๆอ่ะ เดี๋ยววันนี้มาขี่รถมาดักรถ แล้วขึ้นไปดูท่าหลวง อีตรงเนี้ยมันมืดแล้ว รู้ว่ามันโล่งอ่ะก็ดัก ติดไหม
เรียบร้อยอีกแล้ว
เอาอีกแล้วกูท้องขาวอีกแล้ว
ทั้งขา
ท้องขาวอีกแล้วพี่น้องแดกแมดเลย ก็ทางมันก็บอกอยู่แล้วเนี่ยดูทางมัน ทางหนูท้องขาวอยู่แล้วทางอย่างนี้ นี่รู้อยู่นี่
หมดยัง อีกอันหนึ่งมั้ย
เอออันนึงว่าที่มองเห็นไกลๆเห็นถุงกระดาษขาวๆเมื่อกี้นะ
ไม่ลั่นไม่ลั่น หมดยัง
ไม่รู้ว่ะดักปะวะทางเนี้ย ไม่ได้ดักหมดแล้ว หมดแล้ว ก็เนี่ยเดี๋ยววันนี้จะมาซ้ำครับ ซ้ำไล่จากตรงนี้ไปนะครับเพราะว่า หมายอย่างนี้มันน่ามีหนูครับผม เดี๋ยวก็จะซ้ำไป ก็วันนี้ก็เก็บเสร็จแล้วครับกี่ตัวน่ะ
เดี๋ยวขึ้นไปนะบนถนน
คนเห็นมาซ้ำกูอีก
ปล่อยเถอะ
<laughs> อุตส่าห์นานๆจะเจอหมายแบบนี้ หนูพก3 ตัวไง ที่เหลือท้องขาวหมดเลย
ไม่รู้
<laughs> ก็ อย่างที่เห็นครับหมายหนูรวมครับผมบ่ออยู่กับต้นไม้ ท้องขาวก็เยอะพิเศษครับ แต่บ้านผมท้องขาวมันเยอะอยู่แล้วผมเลยไม่ค่อยใช้ เหยื่อที่เป็นเม็ดข้าวโพดนะครับผม พอจะใช้ปุ๊บเนี่ยท้องขาวมันจะกินเลยครับ ผมถึงชอบใช้แต่แกนข้าวโพดกัน แต่ตอนนี้หนูมันหายากครับท้องขาวก็เอาครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวให้น้องนับครับ อย่างที่เห็นครับกับไม่ถึง20ครับกับ
11 ตัว
11 ตัวกลับกี่หลังวะนะ
หนูพุกสี่
หนูพุกสี่ที่เหลือเป็นทองขาวหมดเลย เจ็ดตัว <laughs> อ๋อ ก็สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ